เฮ้ยทุกคนวันนี้ก็เบื่อๆทุกคนมาเข้าเกม Free Fire ว่ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆหรือเปล่าไปดูกันดีกว่าไปทุกคนไป เฮ้ย ทรหัสทรชน ว้าวโอ้ my god สุดยอด โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวค่อยไปดูกิจกรรมนี้ไปดูแป๊บนึงไปดูแป๊บนึง โอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่างสวย โอ้โหสวย สวยอยากได้ทุกคนอยากได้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 แต่ไม่มีตังค์อ่ะ ทำไงดี หาดูกิจกรรมอื่นดีกว่าไป ก็ไม่มีอะไรดีไม่ เฮ้ยทุกคนผมเบื่อทุกคนเกม GM อ่ะโอ้โหสำหรับให้คนมีตังค์อย่างเดียวอะ ทุกคนครับคือแบบผมเบื่อมากเลยครับคือทำไมต้องแบบมาหาหลอกกินตังค์เด็กน้อยอย่างพวกผมด้วยอ่ะฮะ GM เกิน มีของฟรีให้ไหมเนี่ยดูแป๊บนึงเบียร์แจกบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจกชุดฟรี1วันหรือเปล่ากดรับแป๊บ โอ้โหไม่ใช่1วันโอ้โหทรชนคนปล้นโลกแจกชุดฟรี3วันนะครับทุกคน น่าสนใจน่าสนใจครับแต่ไปดูแป๊บนึงไปดูแป๊บนึงไปดูแป๊บนึงแต่งตัวแป๊บแต่งตัวแป๊บทุกคนครับเดี๋ยวผมแต่งตัวแป๊บนึงผมแต่งตัวแป๊บนึง เฮ้ย โอ้โหอย่างเท่ โคตรเท่ GM สุดยอดในสิ่งที่ผมต้องการ อ้าวสวยนะทุกคนโหสวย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  Free Fire X อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกWhat the fuck ไปเถอะ แต่สวยจริงทุกคนสวยจริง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 โคตรสวย ไป งั้นเราไม่สนใจแล้วครับไปในเกมไปดีกว่าไปเถอะเร็ว เครื่องบินก็ยังเป็นทรชนคนปล้นโลกอะทุกคนคิดดูดิคือแบบว่า GM นี่แบบว่าสุดยอดเลยคือแบบเป็นชุดที่สวยมากโคตรสวยอะตอนชุดนี้น่าจะเกินการนะทุกคนเกินการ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  โอ้โหสวยไหมโอ้โห เนี่ยสิ่งที่ฉันต้องการ มีขายไหมเอ่ยชุดนี้มีขายไหมถ้ามีขายถามไปทำไมเราถามไปก็ไม่ซื้ออยู่ดี <laughs> ก็ถามเพื่ออะไรครับพี่ ปัดเถอะเอ้ยซ้ายมีตัวหนึ่งว้าวเฮ้ยเฮ้ยบ้านเดียวกัน สวยละ สวยแล้วทุกคนครับสวยแล้ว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  เก็บปืนแล้วนึงไม่มีปืนเฮ้ยปืน วิ่งไงวิ่งหันวิ่งหันหันวิ่งหันหันวิ่งหันหัน เอาลูกปืนมาทำไมฟะผมมาตายแน่เลยทุกคน ผมมาตาย อุ้ยโดนหัว จะตาย คนผมจะตาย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 ผมพูดจริงจังเนี่ย ทุกคน อ้า เอ้ยบัดโถเอ้ยเกือบตายอะคือแบบว่า ถ้าเราตายบุญบิด เกือบตายแล้วเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว โอ้ยเครียดเลยเครียดเลยเมื่อกี้นี้แบบว่าเก่งเลยอะคือแบบว่าเก่งโคตรโคตรอะ เกือบตาย บัดโถเอ้ย ทุกคนครับคืออยากจะบอกคลิปนี้ขอเทคเดียวผ่านได้ไหมคือบอกว่าขี้เกียจอะไรรอบอะคือขี้เกียจอะ คลิปนี้ถ้าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ คือง่ายๆเลยครับขี้เกียจจบ ทำไมง่ายจังวะ ชิวชิวโพสชิว คือจะบอกว่าทุกคนครับผมลงแรงนะครับทุกคนก็มันหาคนยาก ยากเป็นพิเศษนะคือแบบว่า นั่นแหละหาคนยากก็คือหาคนยากนั่นแหละ จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ได้ไงล่ะบัตรเถอะสเปซเหรอสเปซก็สเปซใส่เลยทุกคนครับผมควรวิ่งไปที่ไหนดีครับผมเครียดแล้วหาไม่เจอละวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยกระสุนลูกซองไหนวะ ทุกครับขึ้นพีคดีกว่าขึ้นพีคดีกว่าขึ้นพีคดีกว่า เพื่อเจอไง คนละ18คนแล้วโอ้โหวิ่งมานานก็ได้คิวเดียวปัดโถเอ้ย เจอคนเจอ ใครส่งข้อความมาวะ ใครส่งข้อความมา โอ้โหไปดูเลยเครียดเลยคนส่งข้อความมาทุกคนเมื่อกี้เฮ้ยจะแอบอีกนานไม่ออกมาทุกคนเขาแอบอ่ะ โอ้เกินแอบโอ้โหทุกคนเขาแอบผมอะ โอ้โหจะตายแล้วเขาจะตายปะโถเอ้ย มันตายยากจังวะนายต้องทำบุญด้วยอะไรวะนายเอ้ย จะตาย ไม่หัวเลยเป็นคนร้ายคิวผม อยู่หน้านี่ไง โอ้โห มีคนร้ายคิวปัดโถเอ้ยถามจริงเถิด โอ้ยมึงตายยากทีโอ้โหเครียดแล้วเครียดแล้วโอ้โหตายยากโพดตายยากโพดตายยากโพดยิงใครใส่ตายสักตัวนี่มันยิงยากขนาดนี้เลยหรือไงเนี่ย เนี่ยทุกคนดิผมยิงโดนหัวหลายเม็ดมากไม่ตายอ่ะผมเครียดแล้วดูดิเห็นไหมกระสุนเหลือ50นัดโอ้โหฆ่าไม่ได้นี่กลัววิ่งหนีแล้วนะเดี๋ยวไม่ออกมาทุกคนเครียดแล้วเร็วเถอะเร็วเถอะเสือทำไมให้กินหมดออกมาให้ดึงหัวซะดีแล้วมีคนบวกกันแถวนู้นมีคนชาร์จ มีคนจะชาร์จผมมีคนจะชาร์จผม ตาย เข้าบ้านปั๊มยาก่อนเลยปั๊มยาก่อนเลยข้าจะตายปะโถล่อเครียดเลยนายเอ้ยนายรู้ไหมนายทำอะไรเครียดนาย ลูกซองควงไหมไม่เอามั้งลูกซองควงไม่เท่มาละสเปซนี่แหละเยอะสุดแล้ว ไอวอลก็ไม่มีโอ้โหเวรกรรมจัง โดนชามายังมีแต่ด้องกับด้องเลยเนี่ยโอ้ยเกลียดเทผมเจอคนนะทุกคนผมเจอคนอีกแล้ว โอ้ยยิงยากแท้เว้ย เหนื่อยแล้ววะทุกคนไอ้เครื่องผมมันร้อนอะมันแหลกอะยิงยากแค่วะจริงจังมากจุกกูจุกกูบ่อย ทุกคนครับคลิปนี้ขอสั่งคิวพอได้ไหมอะผมท้อแล้ว <laughs> ไอวอลก็ไม่มีนะคือแบบว่าเครียดไอวอลลูกเดียวก็ไม่มีบัดเถอะเอ้ยไอวอลแค่ลูกเดียวให้กันไม่ได้หรือไงอ่ะวันนึงไม่ กลัวมีคนเด้กลัวมีคนเด้มาแล้ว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 วิ่งตามบอลลูน เอาลงมาด่วนเลย โอเคไอวอลอ่ะ สวยมากไปแล้วได้ไอวอลไปแล้วโอเค ได้แล้วครับทุกคนไอวอลได้ไอวอลแล้ว อยู่ตั้ง7คนเนี่ย3คิวนะคิวเนี่ยอุ้ยโดนยิงโดนยิง ก็ เจอแล้วนี่ไง โหมีคนยิงผมอ่ะ เฟี้ยวมากอะฮะโล่งโอ้โหฆ่าตัวเองตายชัดๆเขาไปหาออกมาเล็งหัวผมตายนะทุกคนไม่เอาเขินเลยนะ โอ้ไม่ตายโอ้โห ผมท้อทุกคนผมไม่ตาย ตายหนึ่ง เฮ้ยไอ้ตาย เออไอ้ตายทุกคน เอ้าเอ้าอ่ะ ตายแล้ว เออ เออ เออโอเคโอ้ ผมยิงแรงแกนนะครับทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมผมยิงแรงแกนนะ <laughs> ปากทอเหลที่แบบว่ามานะครับทุกคนก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบนะทุกคนก็ไร้สาระชิบหาย <laughs> เย้ ก็มันไร้สาระนะครับผมก็คลิปนี้ไม่มีประโยชน์หรอกครับจริงๆก็ชีวิตสวยครับแจกฟรีครับไปหารับกันนะครับมาหาใช้มาเล่นกันนะทุกคนก็ Free Fire X คนปล้นโลกนะทุกคนก็เจอกันคลิปหน้าผมจีครับบ๊ายบาย